ไปไปไป ถอดเกิบอยู่เทิงพี่ ว้าว ลงมาลงมา ลงข้างล่างพี่ ลงมาลงมา สบายดีพี่น้องสบายดีส่งบายบายพี่น้องจ๋าอากาศร้อนร้อน พาเด็กๆมาเล่นอ่างเก็บน้ำสวยพี่น้อง แต่ว่ามาหลายคนอยู่อำมาลาเป็นนั่นคนขับรถให้ ลงมา พี่ จับบักคำนี่เด้อ ไหวบ่เหรอ เด็กเวกไหวบ่ ไหวไหวเด็กๆ แต่ว่าน้ำแห้งอยู่พี่น้อง มาเล่นนะแม่นั่งลง น้ำค่อนข้างแห้ง ระวังไหลไปเด้อ ข้างล่างพี่น้องจ๋าเขาหาสอนก็มี น้ำแห้งแห้ง พี่น้อง น้ำก็ค่อนข้างแห้งเด้ แล้วว่า <laughs> ทำ ลงมาเล่นอยู่ลูก ลงมาเล่นอยู่ลุ่มมาทำ เล่นแม่ บักซีมอนนี่ใหญ่เลยยังจับมืออยู่ ไปขึ้นไปเล่นอยู่เทิงพุ่น สาวจอยกับสาวเอื่อยกับมาเลยพี่น้อง ขึ้นขึ้น ขึ้นเอาขาก้าวขึ้น เอาขานะขึ้น นั่งดูนั่งเล่นดูทำ ไปนั่งอยู่เทิงบน พี่น้อง นั่งจอย ว่าไงเด็กๆ
สบายดี
พี่น้องพาเด็กๆมาเล่นอ่างเก็บน้ำ โอ้มีสุดสิ เราด้านล่างอะน้ำมันแห้งแงเลย อาซิมอน มาพี่น้ำ จะน้อยเพื่อที่ไหลลงพุ่น
มาพี่
มองเขาอันโต้งแยงอันนี้นะ โอ้ย มันไหลพูดออกไปพูดมามาใกล้ๆมันยังดูดเลยเอาพูด เลิกยุ ดีแต่มีเสือสู้ซีพี่น้องเด็กๆกะอ่า ทำจะออกไปเลยเด้อ จอย เสือสู้ซีบในท้ายรถคือบอกมา ในท้ายรถนะเต็มอยู่ ไปเอาเมสเสือสู้ซีบนะทำแน่
ไม่ได้รถ
ไอ้รถเสือตัวที่แปลไม้ค่อย
เออในท้ายรถนั่นแหละเอาตัวใหญ่เนอะ อำมาลาพี่น้อง โอ้ยคอยสิไหลลง อย่ามาใกล้เดี๋ยวมันไหลลงเด้อ มาเล่นใกล้แล้วมันไหล มาเล่นใกล้แล้วมันมึงจะมาดึงลงอันนี้มันไหล ดึงลง อย่ามาใกล้ทำใกล้แล้วมันไหลลง พี่น้อง เขาเจ้าโต้งแหง แสดงว่าป่าลง อย่ามาใกล้เลยเด้อมันไหลเด้อ ทำ อย่ามาใกล้เดี๋ยวมันไหล อุ้ยเลิกดิสู เลิก อุ้ยทำอย่าไปใกล้มันไหลลงลม
ไปป้าหยาไป
มันไหลนี่
ไปป้าหยา
อุ้ยเลิกเลยจ้อยขาไปถึงดินแล้วนี่ เฮ้ยเขาเจ้าขังแยงอย่าไปใกล้ทำมาแม่ เขาเจ้าขังแยง
หัวหน้า
โอ้เขาจะสอนแบบนี้ดิ พี่น้อง
นอนอยู่ใกล้ๆนะ
พูดยับอย่ามาใกล้นี่มันไหลลงพื้น มันเป็นอ่างเก็บน้ำพี่น้อง ทางบ้านบ่มีเอิ้นว่าสุย ส่วนใหญ่เขาเจ้าผู้บ่าวผู้สาวเขาเจ้าก็สิมาเล่นแถวนี้แหละเนาะ ลอยไปพุ่น ไป ไปลอยไป โอ้ย เด็กๆก็บริยานน้ำเด้ มีเสือชูชีพ
เด็กๆให้มา
จอยเขาหัดข้างลุ่มมันจังบดันขึ้น
อ่ะ
อะโดดจอยโดดอ้า อย่ามาเล่นใกล้เริ่มมันสิไหลลงข้างล่าง
ไกลๆพูดมองไปกลางเลย
กว้างได้พี่น้องน้ำเย็นเย็น มันขึ้นบ่ได้เจ้ ลงมาสิมอนลงมาข้างล่างน้ำมันบ่ได้แห้ง โอ้ยเลย <laughs> พี่น้องจ๋า พาเด็กๆมาเล่นน้ำหนึ่งมือเนาะปกติเด็กๆก็สิเข้าโรงเรียน หยุดเฉพาะอ่าเสาร์อาทิตย์ ก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวหนึ่งวัน
เออบริลักษ์
พูนไปนั่งเล่นอยู่เทิงบน แต่ว่าอยู่เทิงอ่ะน้ำมันแห้งเกินมันนั่งบ่ได้เด็กน้อยไหล ข้างล่างนี่เนาะพอดีเล่น เอาทำไปนะแม่ โอ้เกิดไปรุดแล้ว เกิดไปไปอ่ะ เก็บให้ผู้สาวได้นะ สิมอน มาเล่นอยู่นี่ มานี่ มานั่งอยู่มังน้ำไหลนี่
นี่นี่มันเป็นพุงเหรอ
มานะแม่ทำ
มันพอแล้วอย่างไรล่ะ ไม่มีนะเป็นพุง ตึกสะดุ้งก็บ้านแม่
เล่นอยู่นี่เด้อทำเล่นอยู่นี่เด้อ อย่าไปไซเด้อเล่นอยู่นี่เด้อ แต่ว่างเทิงกันน้ำแห้งมันนั่งบ่ได้ แต่ว่าเล่นอยู่เทิงนะน้ำมันไหลลงมาแห้ง ญาติเด็กน้อยตกเนาะอย่ามันพัดตกลงมาข้างล่าง แต่ว่าตรงนี้นะโอเคว่างเทิงนะน้ำแห้ง สาวจอยจีบผู้บ่าว แต่ด้านบนคนก็หลายอยู่เด้ ขังแยงตึกแหตึกสะดุ้ง ม่วนบ่สิมอน แต่ด้านเทิงก็สิมีร้านอาหารปกติเขาเจ้าสิเอาโต๊ะ โต๊ะอาหารมาวางเรียงแถวนี้เนาะแต่ว่าน้ำมันแห้ง ทาม มาพี่ทาม มาพี่ แต่ยามนี้น้ำก็สิหลายแน่ มันหนาฝนเนาะ ครับ โอ้หัวหน้าไหลแล้ว หัวหน้าไหลแล้ว
อะไรแม่
อุ้ยอย่าลงมาเด้อมันสิไหลไปเด้อ โอ้ยอย่าดีดน้ำ ไปขึ้นขึ้นขึ้นมันเลิกแล้วมันไหลลงได้ดิ อันนี้เล่นอยู่อันด้านล่างของอัน อ่างเนาะ เอาขึ้นขึ้นไปเล่นอยู่เทิงพุ่น มา
ย่างเอายามน้ำไหลน่ะจะเล่น
มามาอยู่
อย่าละ
มาอยู่ทางหลังพี่
เฮ็ดก่อนไม่ไม่
ด้านหลังก็จะเป็น สะพานข้าม ลงไป ลงไป โอ้ยมันไหลด้วยชู
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไหลไหล
พี่น้องทั้งดิน
ลงมาเล่นด้านล่างอ่าง เอาขึ้นนะแม่ ห่วย
ไหลแต่มันห่างมันเจ้
สิไหลลง อุ้ยมันเลิกเดี๋ยวห้ามลงขึ้น ขึ้นขึ้นอุ้ยมันมีแนวกั้นด้วยนี่ขึ้น ขึ้น
อย่าย่างมือ ย่างเอาอย่าลอยนี่ค่ะของกิน ใส่ เออสวยแล้ว
ม่วนบ่
ม่วน
สนุกสนานพี่น้อง แต่ว่าคนเขาเจ้าเล่นด้านเทิงหลายเด้ ขึ้นได้ป่ะทำ ไปย่างไปพุ่น ย่างไปพุ่น คนเริ่มหลายเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเล่นกันอยู่ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดี